วันนี้เรื่องราวเกิดขึ้นในดิวิชั่นหญิงเยอะแยะมากมายนะฮะ มีควันหลงจากการเปิดตัวของไนอาแจ็คครับ เธอกลับมาที่ WWE แล้วนะฮะ แต่ก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยในคลิปนี้ มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ขอประเดิมเริ่มกันที่ข่าวของสัญญานักมวยปล้ำรุ่นเก่าอย่างคู่แท็กทีมดัตลีย์บอยคู่หูนักมวยปล้ำดีวอนและบับเบเลดัตลีย์ครับสองคนนี้เนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานหน้าที่ที่แตกต่างกันไปแล้วนะฮะดีวอนเนี่ยเซ็นสัญญาอยู่กับ WWE ในฐานะงานหลังฉากแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับสมาคมด้วยส่วนบ๊อบเบเลครับปัจจุบันนี้เขาเป็นนักมวยปล้ำของสมาคม Impact แล้วก็มี booking ในการขึ้นปล้ำครบรอบ หนึ่งพัน ตอนของ Impact ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรายงานจาก Sports Illustrated ทีม Dudley Boy ได้รับสัญญาของ WWE เป็นสัญญาแบบตำนานนะฮะ หรือว่าเป็นสัญญา Legend ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมกับสมาคมต่อไปนับจากนี้ในทางใดทางหนึ่ง และสามารถปรากฏตัวกันได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมแบบเป็นนักมวยปล้ำก็ตาม และแน่นอนครับสัญญานี้ไม่ได้มีพันธะนะแม้ว่าบ๊อบเบเลดัตลีย์จะยังเป็นนักมวยปล้ำให้กับค่าย Impact อยู่ มาพูดถึงในศึก เอ็น เอ็กซ์ ที กันบ้างนะครับ นักมวยปล้ำหญิงจากค่ายหลักอย่างเบกกี้ลินช์ครับ ลงไปท้าชิงแชมป์และทำได้สำเร็จด้วยนะฮะ เธอสามารถเอาชนะเจ้าของแชมป์หญิง เอ็น เอ็กซ์ ที อย่างทิฟฟานี่สตาร์ตันครับ ใน อี พี ล่าสุดของ เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่ เรื่องนี้ทำให้เบกกี้ลินช์กลายเป็นแชมป์ครบทุกเส้นในสมาคมนะฮะ ทั้งค่ายหลักและค่ายรองเลย ก็จะมีแชมป์แท็กทีม แชมป์หญิงฝั่ง Raw SmackDown แล้วก็ล่าสุดคือ เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ อันนี้ก็เนื่องมาจากแชมป์แท็กทีมหญิงของ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยเขายกเลิกไปแล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้นับรวม ก็จะเทียบเท่ากับเพื่อนๆในกลุ่ม Four Horsewomen คนอื่นๆนะ ทั้ง Sasha Banks Charlotte Flair และ Bayley ด้วย ซึ่ง The Man ก็ขาดแชมป์เส้นนี้อยู่เส้นเดียวครับ ทำให้ตามเพื่อนๆยังไม่ทันนะ ตอนนี้เธอก็ทำสำเร็จแล้วโดยการถือแชมป์หญิงของ เอ็น เอ็กซ์ ที เป็นที่เรียบร้อย มาที่เรื่องของ แอล เอ Knight กันบ้างนะครับ กับรายงานของ Fightful Select ครับ ซึ่งว่ากันว่าก่อนหน้านี้ แอล เอ Knight กำลังจะได้รับการผลักดันครั้งใหญ่สู่นักมวยปล้ำระดับแนวหน้าของศึก SmackDown นะฮะ แต่เรื่องนี้อาจจะสะดุดเล็กน้อยครับ เนื่องมาจากมีข่าวออกมาว่า แอล เอ Knight ตกลงสัญญายังไม่ลงตัวกับทางสมาคม แต่อย่างไรก็ตามนะ Fightful Select ก็รายงานมาว่าสัญญาของเขาจะอยู่ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะ และตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจา ซึ่งทาง แอล เอ Knight เนี่ยต้องการค่าตอบแทนที่สูงขึ้น ส่วนทางสมาคมก็ยังไม่ได้เห็นพ้องต้องกันนะฮะ ก็เลยยังเป็นช่วงที่พูดคุยกันอยู่ นั่นทำให้การขยายสัญญาของ แอล เอ Knight ดูจะสะดุดไปบ้างนะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไป ส่วนเรื่องการผลักดันเนี่ย แน่นอนว่าสัญญาก็มีผลครับ เพราะถ้าเกิดเจรจากันไม่ลงตัวจริงๆ แล้วสัญญาหมดที่ปี สองพันยี่สิบห้า แค่นั้น สมาคมอาจจะต้องพิจารณาการผลักดันนักมวยปล้ำด้วย การควบรวมกิจการของ WWE และ ยู เอฟ ซี เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ภายใต้ชื่อว่า ที เค โอ Group Holding อยู่ภายใต้บริษัท Endeavor ครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ ยู เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ควบรวมกับ WWE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการบริหารดูแลภายในเนี่ย Vince McMahon ครับ เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งการควบรวมของบริษัทครั้งนี้นะทำให้ตระกูล McMahon หลุดออกจากตำแหน่งผู้บริหารของสมาคมไปทั้งหมดเลย อย่าเพิ่งงงนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าแต่เดิมเนี่ย WWE ก็อยู่แต่เพียงผู้เดียวนะฮะ แล้วก็มีตระกูลแม็กแมนครับเป็นผู้บริหาร ก็มีบอร์ดบริหารที่เป็นนักธุรกิจนักลงทุนคนอื่นๆถือหุ้นด้วย แต่ตระกูลแม็กแมนเนี่ยก็อยู่เป็นหลักของ WWE แต่ทีนี้ครับเมื่อมีการรวมกับ ยู เอฟ ซี แล้วกลายเป็น ที เค โอ Group Holding ตระกูลแม็กแมนไม่เกี่ยวแล้วครับ มีแค่วินซ์แม็กแมนนะฮะที่เป็น Executive Chairman ของบริษัท ก็ถือว่ามีอำนาจใหญ่โตเลยทีเดียวทำงานร่วมกับแอลลี่ เอ็มมานูเอลครับ ส่วนทางฝั่ง WWE เนี่ยก็เป็นนิกขาดนะที่ขึ้นมาเป็นประธานใหญ่ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีการขายบริษัทไปแล้ว ตระกูลแม็กแมนจะออกจากการบริหารไปแล้ว แต่ตัวของวินซ์แม็กแมนเองครับ ยังคงถือหุ้นและมีส่วนหลักในบริษัทนี้นะฮะ แม้จะควบรวมเป็น ที เค โอ Group Holding ไปแล้วก็ตาม และยังมีอำนาจในการกำหนดทิศทางของ WWE ในอนาคตด้วย ส่วนเรื่องรายละเอียดการทำงานต่างๆนะฮะ ในปลีกย่อยอย่างเช่น การควบคุมการเขียนบทหรือทิศทางครีเอทีฟเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะ ถือว่าเป็นการทำงานครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถือหุ้นหรือบริหารใหญ่ในบริษัท ซึ่งก็คาดว่า Triple H น่าจะยังดูแลในงานนี้อยู่ แต่ถ้าจะให้แน่ใจก็ต้องรอดูข่าวกันต่อๆไป มีข่าวเชื่อมโยงมาจาก Fightful Select นะฮะ ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงการบริหารกันไปอย่างเป็นทางการนะฮะ ก็ถือว่าเป็นศึก Raw ใน อี พี สุดท้ายที่ใช้ระบบเดิม รายงานนี้บอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างถูกเปลี่ยนแปลงไม่กี่นาทีครับ ก่อนที่โชว์จะเริ่ม ตัวอย่างเช่น ทีม Viking Raiders เจอกับเชลตันเบนจามินและเซดริกอเล็กซานเดอร์แมตช์นี้ถูก book ให้จัดในศึก Raw นะฮะ แต่ถูกย้ายไปที่รายการเล็กๆชื่อว่า Main Event แทนโคดี้โรดครับ จากเดิมจะต้องเป็นคนเปิดรายการนะฮะ แต่ถูกแทนที่ด้วย segment ของเจอุโซและเควินโอเว่น ส่วนโคดี้ก็จะไปอยู่ในช่วงกลางแทน โซอี้สตาร์ครับ มีคิวต้องปล้ำในรายการ Main Event นะฮะ แต่เธอก็ออกมามี segment หนึ่งครับ ในแมตช์ระหว่างเชนาเบสเลอร์เจอกับเชลซีกรีน โซอี้สตาร์ก็ออกมาช่วยเชนาเอาไว้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงระหว่างการจัดโชว์ของศึก Raw นะฮะ และถึงแม้ว่าจะมีการ return ของนักมวยปล้ำระดับแชมป์โลกฝั่งหญิงอย่างไนอาแจ็คครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เรตติ้งดีขึ้นเลยนะฮะ มีรายงานมาครับจาก พี ดับเบิลยู Insider ครับบอกว่าผู้ชมเฉลี่ยของศึก Raw เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าสาม ล้านนะฮะ ซึ่งตกลงจากสัปดาห์ก่อนครับ จากตัวเลข หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สี่ ล้าน และช่วงอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ที่เป็นผู้ชมหลักก็ได้แค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เท่านั้น ตกจากสัปดาห์ที่แล้วคือ ศูนย์จุดห้าสอง ไป ส่วนหนึ่งก็พอเข้าใจได้นะฮะ เพราะว่าไปจัดตรงกับการแข่งขัน เอ็น เอฟ แอล ครับ แมตช์อเมริกันฟุตบอลที่เป็นทีมใหญ่นะฮะ เป็นบิ๊กแมตช์เพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยไปสนใจการแข่งขันนั้นมากกว่า การกลับมาของไนอาแจ็คก็เป็นที่พูดถึงกันอยู่บ้างนะครับ โดยส่วนหนึ่งก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบ เนื่องมาจากว่าในอดีตเนี่ยเธอมักจะปล้ำแบบไม่ค่อย save เพื่อนร่วมอาชีพครับจนบาดเจ็บกันไปมากมายนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาดูเรื่องสัญญาของไนอาแจ็คก่อน Fightful Select ครับรายงานว่าไนอาแจ็คได้เซ็นสัญญากับ WWE มานานเกิน หนึ่ง เดือนแล้วนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สมาคมเนี่ยหยุดเรื่องการว่าจ้างนักมวยปล้ำทั้งคนใหม่หรือแม้แต่จะเป็นจ้างคนเก่ากลับมา ตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเจรจาการขายสมาคมอยู่ทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักไปโดยเฉพาะเรื่องการว่าจ้าง Fightful บอกว่าสถานการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับของไนอานะฮะ เพราะว่าเธอได้เซ็นสัญญากลับมาก่อนอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่งเปิดตัวในศึก Raw อี พี ล่าสุดเท่านั้นซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายนพอดี ก็คือโศกนาฏกรรม nine one one นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจด้วยหรือเปล่า แต่นั่นแหละครับ ด้วยเหตุนี้เองไนอาแจ็คกลับมาพร้อมกับดราม่าจากแฟนๆ ก็มีคอมเมนต์จากต่างประเทศครับโจมตีไปว่า WWE คิดผิดหรือไม่ที่เซ็นเอาไนอาแจ็คกลับมา เพราะว่าเธอขึ้นชื่อเรื่องการปล้ำอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่ save จนเพื่อนๆบาดเจ็บไปมากมาย และหนึ่งในคนที่มีประสบการณ์เคยขึ้นสังเวียนกับไนอาแจ็คมาแล้วนะก็คืออาสึกะนั่นเอง งานนี้อาสึกะครับออกมาโต้แฟนๆเลยนะฮะ โดยเธอปกป้องไนอาแจ็คเต็มที่ แล้วก็โพสต์บอกว่าการมาพูดแบบนี้เนี่ยถือว่าหยาบคายแล้วก็บูลลี่สุดๆ คุณกำลังทำร้ายจิตใจเธอด้วยคำพูดนี้ คุณยังมีหัวใจอยู่อีกหรือเปล่า ซึ่งอาเจก็บอกนะว่าถ้าแฟนๆจะหันมาว่าเธอด้วยเนี่ยเธอก็ไม่สนใจ แล้วก็มีอยู่โพสต์นึงครับที่ทำเอาอาสึกะเนี่ยเดือดมากๆเลย เมื่อมีคนแชร์ตอนที่ไคริเซนเพื่อนของอาเจเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมีแมตช์กับไนอาแจ็คแล้วก็ผิดคิวจนบาดเจ็บนะฮะ ก็มาถามว่าอาสึกะยังจำได้ไหมล่ะว่าไนอาก็เคยทำให้คู่แท็กทีมของเธอเจ็บด้วยนะ อาเจก็เลยตอบกลับไปประมาณว่านักมวยปล้ำรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บเสมอ ไคริไม่เคยโทษใครเลยในเรื่องอาการบาดเจ็บของเธอ เพราะว่าเธอไม่ได้งี่เง่า แล้วคุณล่ะเป็นคนเจ็บเองเหรอ ซึ่งก็มีแฟนๆมาแสดงความคิดเห็นต่อกันอีกมากมายนะฮะ และนี่คือข่าวเก็บตกที่ออกมาในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ จริงๆข่าวหลักเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปที่แล้วครับ อันนี้ก็มาเป็นข่าวตามไล่หลังนะฮะ ก็มารับชมรับฟังกันได้เรื่อยๆครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ